สนับสนุนข่าวโดย Just and Gloss สวย เนียนใส บายจุ๋ยวรัทยา ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตจัดงาน Taste of Japan รวบรวมขนมและอาหารมากมายส่งตรงจากประเทศญี่ปุ่น
อบต.คลองสามเร่งซ่อมแซมแก้ไขทางลัดถนนเลียบคลองแอนที่ชำรุด
นายกเหล่ากาชาดปทุมเยี่ยมครอบครัวลูกกตัญญูหาเงินช่วยพ่อป่วย
ไฟไหม้เก๋งวอดหมดคันทำรถติดคนขับหาย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาข่าวท้องถิ่นจังหวัดปทุมธานี ทาง LC Cable TV ศูนย์ข่าวรังสิต มาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยนะคะ ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตจัดงาน Taste of Japan รวบรวมขนมและอาหารมากมายส่งตรงจากประเทศญี่ปุ่นค่ะ Taste of Japan เทศกาลแห่งการรวบรวมขนมของหวานอาหารและสินค้า เครื่องสำอางของสะสม โมเดิร์นหุ่นยนต์จากประเทศญี่ปุ่น ที่ได้รับความนิยมสูงสุดในประเทศไทย อาทิ เสื้อยืด แจ็คเก็ต กางเกงยีน หมวก สกรีนลาย ซามูไร และอักษรสไตล์ญี่ปุ่น จากแบรนด์ยูราคุโช พบอุปกรณ์ไอที เคส แบตเตอรี่สำรอง ดีไซน์สุดชิค มาตรฐานคุณภาพส่งออกตรงจากประเทศญี่ปุ่น นอกจากนี้สาวๆไม่ควรพลาดน้ำแร่สุดฮิต และผลิตภัณฑ์บำรุงผิวจากโอคุม่า และขนมเลื่องลืออีกมากมายหลากหลายชนิด อย่างเครปเค้กและบราวนี่มัทฉะของชาเขียวแท้ๆ และพุดดิ้งมะพร้าวอ่อน นมฮอกไกโดเนื้อเนียน รสชาติละมุนละลายในปาก ผสมผสานด้วยนมโคแท้ๆจากฮอกไกโด และอีกมากมายหลายเมนู ที่นักชิมทั้งหลายไม่ควรพลาด นอกจากนี้ภายในงานยังพบกับโมเดิร์นตัวการ์ตูนสุดฮิตจากแดนปลาดิบ สัมผัสกลิ่นอายสไตล์ญี่ปุ่น สารพัดสินค้าญี่ปุ่นสำหรับผู้หลงใหลในดินแดนอาทิตย์อุทัย อาทิ ตัวต่อเลโก้ หนังสือการ์ตูน ของสะสมเหล่าซูเปอร์ฮีโร่ เสื้อผ้าแฟชั่น เครื่องสำอาง และขนมนานาชาติได้ในงานค่ะ
ข่าวต่อมานะคะอบต.คลองสามเร่งซ่อมแซมแก้ไขทางลัดถนนเลียบคลองแอนที่ชำรุดค่ะ เมื่อวันที่ 19 กันยายนที่ผ่านมา ดร.วิรศักดิ์ ฮาร์ดดา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองสามได้มอบหมายให้นายนิพนธ์แก้วธรรม รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองสามออกมาตรวจแก้ไขถนนเส้นทางลัดที่ชำรุด บริเวณแอน 2 ถึงแอน 3 หมู่ที่ 1 ถึงหมู่ที่ 2 เพื่อให้การใช้งานได้คล่องตัวมากยิ่งขึ้นและช่วยให้ระบายการจราจรจากเส้นทางหลัก ถนนเลียบคลองสามที่กำลังก่อสร้างอยู่ โดยให้เจ้าหน้าที่ส่วนโยธาและชุดเฉพาะกิจส่วนสาธารณสุข และสิ่งแวดล้อม มาร่วมทำงานและปรับผิวถนนเพื่อขุดร่องน้ำที่ระบายน้ำที่ขังด้วยค่ะ อดทนสักนิดเพื่อการจราจรที่ดีขึ้นนะคะ อบต.คลองสามไม่นิ่งนอนใจเร่งแก้ไขปัญหาคืบหน้าดีขึ้นทุกวันค่ะ
ขอบคุณภาพข่าวจากประชาสัมพันธ์อบต.คลองสานนะคะ ที่แจ้งให้ชาวบ้านได้ทราบกันทั่วหน้าค่ะ มาเริ่มกันที่ข่าวต่อมานะคะ นายกเหล่ากาชาดปทุมเยี่ยมครอบครัวลูกกตัญญูหาเงินช่วยพ่อป่วยค่ะ เมื่อเวลา 12 นาฬิกาของวันที่ 19 กันยายน 2557 นางประภาสิริ สัจจะชลพันธ์ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดปทุมธานี พร้อมเหล่ากาชาดจังหวัดปทุมธานี ได้เดินทางออกไปที่หอพัก ไม่มีชื่อเลขที่ 97/2 หมู่ที่ 4 ตำบลบ้านกลาง อำเภอเมืองปทุมธานี จังหวัดปทุมธานี ภายในห้องพักห้องที่ 9 ชั้นที่ 2 เพื่อเยี่ยมอาการป่วยของนายสุวรรณ พันพาณิชย์ อายุ 40 ปี ที่ป่วยเป็นมะเร็งอยู่ระหว่างการรักษามะเร็งด้วยเคมีบำบัด แต่เชื้อมะเร็งยังลุกลามไปถึงตับ ที่มีนางสาวพรพันธ์ พันพาณิชย์ หรือน้องแนน อายุ 20 ปี ลูกสาวที่ต้องออกเรียนกลางคัน เพื่อมาหาเงินในการรักษาพ่อและส่งเสียน้องสาวที่อยู่ในวัยเรียนอีก2 คน นางประภาสิริ สัจจะชลพันธ์ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดปทุมธานี ได้พูดคุยกับผู้ป่วยและสอบถามอาการจากพยาบาลผู้รักษาอาการป่วย ที่เดินทางมาจากศูนย์มหาวชิราลงกรณ์ สถาบันมะเร็งแห่งชาติ โดยทราบว่าขณะนี้ผู้ป่วยไม่สามารถให้เคมีบำบัดได้ เพราะสุขภาพร่างกายไม่แข็งแรง รับประทานอาหารได้น้อย และมีอาการปวดจากลำไส้ด้านใน ซึ่งพยาบาลได้แนะนำให้ผู้ป่วยได้พักผ่อน และรับประทานอาหารให้ได้ เพื่อให้สุขภาพแข็งแรง เพื่อทำการรักษาอาการป่วยอย่างต่อเนื่อง โดยมีนางสมบัติสงสาร สตรีจิตอาสาคอยดูแลอย่างใกล้ชิด เนื่องจากบุตรสาวนั้นเดินทางไปทำงาน ทั้งนี้นางประภาสิริ สัจจะชลพันธ์ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดปทุมธานี ได้มอบกระเช้าเป็นนมกล่องและน้ำหวาน พร้อมเงินสดจำนวนหนึ่งให้กับผู้ป่วยก่อนเดินทางกลับค่ะ
ไฟไหม้เก๋งวอดหมดคันทำรถติดคนขับหายค่ะ เมื่อเวลา 11:20 น.ของวันที่ 20 กันยายน 2557 พันตำรวจโทประพลทันศรีถาพรวงศ์ สารวัตรจราจรสภ.สวนพริกไทย รับแจ้งมีรถเกิดเหตุเพลิงลุกไหม้ ที่เกิดเหตุถนนรังสิตปทุมธานี ขามุ่งเข้าปทุมธานี หน้าร้านจัสมินนวด ตำบลบ้านกลาง อำเภอเมืองปทุมธานี จังหวัดปทุมธานีหลังรับแจ้งจึงประสานงานกับรถดับเพลิงเทศบาลตำบลบางพูน รุดไปที่เกิดเหตุ ในที่เกิดเหตุช่องทางซ้ายสุด พบรถยนต์นั่งส่วนบุคคลยี่ห้อฮอนด้ารุ่นซิตี้สีฟ้า หมายเลขทะเบียนกไก่สฤษี5256 เชียงใหม่ เกิดเหตุเพลิงลุกไหม้รุนแรง เจ้าหน้าที่ระดมฉีดน้ำเพื่อสกัดเพลิงที่อยู่ระหว่างลุกไหม้ ท่ามกลางการลุ้นระทึกของผู้พบเห็นเหตุการณ์ เพราะรถคันดังกล่าวติดตั้งพลังงานเชื้อเพลิงแก๊ส LPG เป็นพลังงานสำรองบริเวณกระโปรงท้าย โดยใช้เวลาประมาณ 10 นาที เพลิงจึงจะสงบ หลังเกิดเหตุผู้ขับขี่ซึ่งเป็นชายหนึ่งคนลักษณะผิวดำแดง อายุประมาณ 40-45 ปี ได้เฝ้าสังเกตการณ์ก่อนจะหายตัวไป ภายในห้องโดยสารพบหนังสือเรียนด้านกฎหมายตั้งอยู่เป็นจำนวนมาก ผู้เห็นเหตุการณ์เปิดเผยว่าขณะเกิดเหตุมีชายหนึ่งคนเป็นผู้ขับขี่ เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุกลุ่มควันที่บริเวณห้องเครื่อง ก่อนที่จะมีแสงเพลิงเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ก่อนที่ผู้ขับขี่จะเปิดประตูออกมาสังเกตการณ์แล้วเดินหายไป ทางด้านพันตำรวจโทประพลพัฒน์ศรีถาพรวงศ์สารวัตรจราจรสภ.สวนพริกไทยเปิดเผยว่า เบื้องต้นได้ให้รถยกทำการยกรถไปเก็บไว้ที่สถานที่เก็บของกลาง พร้อมตรวจสอบชื่อผู้ครอบครองว่าเป็นชื่อของผู้ใด เพื่อเชิญตัวมาสอบปากคำและหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปค่ะ
ค่ะมาพบกับข่าวพยากรณ์อากาศในวันที่ 20 กันยายนค่ะมรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังอ่อนลงพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยทำให้ประเทศไทยมีฝนลดลงอยู่ในเกณฑ์เป็นแห่งๆร้อยละ 20-30 ของพื้นที่พายุโซนร้อนฟงวองบริเวณหัวเกาะลูซอนประเทศฟิลิปปินส์มีทิศทางการเคลื่อนตัวไปทางเกาะไต้หวันขอให้ประชาชนที่จะเดินทางไปบริเวณดังกล่าวในช่วงวันที่ 20-21 กันยายน 2557 ตรวจสอบลักษณะอากาศก่อนเดินทางด้วยโดยพายุนี้ไม่มีผลกระทบต่อประเทศไทยค่ะพยากรณ์อากาศสำหรับกรุงเทพและปริมณฑลมีเมฆบางส่วนโอกาสมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด 25-27 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะค่ะสำหรับข้อควรระวังในช่วงนี้นะคะในช่วงวันที่ 24-26 กันยายนขอให้ประชาชนบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนระวังอันตรายจากฝนตกหนักในระยะนี้ด้วยค่ะ
ค่ะมาพบกับศูนย์เฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์อุทกภัยจังหวัดปทุมธานีค่ะ ข้อมูลสถานการณ์น้ำประจำวันที่ 19 กันยายน 2557 1. ปริมาณน้ำระบายน้ำผ่านเขื่อนเจ้าพระยา 592 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที เมื่อวาน 674 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ลดลง 82 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที หากเกิน 2,500 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที จึงจะมีผลกระทบต่อจังหวัดปทุมธานี 2. ปริมาณการระบายน้ำผ่านเขื่อนพระราม 6 สถานี S26 อำเภอท่าเรือจังหวัดอยุธยา 56 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที หากเกิน 500 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีจึงจะมีผลกระทบต่อพื้นที่จังหวัดปทุมธานี 3. ปริมาณน้ำฝนสะสมในพื้นที่ 0.0 มิลลิเมตร 4. ระดับน้ำทะเลหนุนณป้อมจุลจอมเกล้าเมื่อเวลา 9:20 น.สูงกว่าระดับน้ำทะเลปานกลาง 0.13 เมตร สถานการณ์น้ำปัจจุบันพื้นที่จังหวัดปทุมธานียังไม่มีผลกระทบแต่อย่างใดค่ะ
ค่ะและช่วงนี้นะคะน้ำก็ได้ลดลงแล้วนะคะแต่ประชาชนทุกท่านก็ได้อย่าชะล่าใจค่ะ
ค่ะ ทางจังหวัดปทุมธานีได้เฝ้าระวังติดตามสถานการณ์น้ำและจะรายงานให้ประชาชนได้ทราบอย่างต่อเนื่องกันค่ะ
และทั้งหมดนี้คือช่วงเวลาข่าวท้องถิ่นจังหวัดปทุมธานีทาง LC Cable TV ศูนย์ข่าวรังสิต ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมดิฉันดวงทิพย์ขุนทนคุณจิราพัฒน์เจรัมและทีมข่าวขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ